และนี่คือหน้าตาของคนยุคนั้น บางคนบอกว่าอาจจะเป็นหน้าตาของมนุษย์ต่างดาวก็ได้นะครับ ผมมาจุดนี้แล้วผมรู้สึกตื่นเต้นมาก
เหลียงจูเป็นอารยธรรมโบราณที่เก่าแก่ที่สุดในเอเชียตะวันออก มีชื่อเสียงอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องหยก มีการขุดค้นพบจำนวนมากในบริเวณนี้ สิ่งที่สะดุดตาเป็นพิเศษก็คือลวดลายบนพื้นผิวของหยกที่ส่วนใหญ่เป็นรูปหน้าคนและสัตว์ ซึ่งบางคนเรียกว่าเป็นหน้าตาของมนุษย์ต่างดาว ในบรรดาหยกหลายประเภทในวัฒนธรรมเหลียงจู เจดคงทิวที่ถูกค้นพบในหลุมหมายเลข 12 มีความโดดเด่นที่สุด แต่ละมุมมีการแกะสลักลวดลายหน้ากากอันเป็นเอกลักษณ์ไว้
หยกของยุคนี้เนี่ยมันจะมีความพิเศษ จะมีหน้าตาที่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคงทิวและนี่คือหน้าตาของคนยุคนั้นนะครับ หรืออาจจะเป็นบางคนบอกว่าอาจจะเป็นหน้าตาของมนุษย์ต่างดาวก็ได้นะครับ
เจดคงทิวมีรูปร่างเป็นเสาสี่เหลี่ยมจัตุรัส โดยมีการเจาะรูตรงกลาง รูปครึ่งบนเป็นสัญลักษณ์เทพมนุษย์ที่มีใบหน้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูคว่ำ สวมมงกุฎขนนกบนศีรษะ รูปหน้าสัตว์ มีดวงตารูปไข่ขนาดใหญ่นูนออกมา ขางอและเท้าซุกไว้ใต้คางในท่าหมอบ เจดคงทิวนี้ทำให้นักโบราณคดีประหลาดใจเป็นอย่างมาก และได้รับขนานนามว่าเป็นราชาแห่งเจดคงทิวมีนักวิชาการหลายคนได้เข้ามาตีความภาพสัญลักษณ์นี้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงดวงตาแห่งจักรวาลขนาดใหญ่คู่หนึ่ง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพลังธรรมชาติของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ส่วนล่างของตราสัญลักษณ์เป็นรูปสัตว์หมอบอยู่ ส่วนบนเป็นเทพเจ้า มีหงอนขนาดใหญ่บนศีรษะ แสดงถึงอำนาจของจักรพรรดิ เขี้ยวปากกว้างและกรงเล็บรูปนกแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง แม้ว่าจะยังไม่ทราบชื่อของรูปปีศาจนี้หรือเทพตนนี้ แต่ความหมายถูกสะกดด้วยความสัมพันธ์ระหว่างสัตว์กับมนุษย์ การครอบงำของสิ่งหนึ่งที่เหนือกว่าสิ่งหนึ่ง รูปเทพเจ้าและหน้าตามนุษย์มีทั้งหมด 8 รูป สัญลักษณ์นี้มีความสูงประมาณ 3 เซนติเมตร กว้าง 4 เซนติเมตร มีความเชื่อว่าเทพเจ้าที่มีหน้าตาของมนุษย์และสัตว์ คือปรมาจารย์แห่งหยก ของวัฒนธรรมเลียงจู เป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อและความสามัคคี แสดงว่าสังคมสมัยนั้นมีความศรัทธาทางจิตวิญญาณเป็นอย่างมาก ถือเป็นสัญลักษณ์ที่ชาวเหลียงจูนับถือมากในสายตาของชาวเหลียงจู เป็นเทพเจ้าที่เป็นตัวแทนของสวรรค์นั่นเอง มีการตีความมากมายสำหรับใบหน้าเหล่านี้ แต่ยังไม่มีหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจน ซึ่งทั้งหมดยังคงเป็นการคาดเดาในหมู่นักวิชาการ แต่นักวิชาการส่วนใหญ่เชื่อว่ามันถูกใช้เป็นเครื่องมือทางศาสนาในการสื่อสารกับสวรรค์และโลกหลังความตาย ผู้ที่ครอบครองสิ่งเหล่านี้ย่อมมีอำนาจเหนือพิธีกรรมบูชายัญอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในปี พ.ศ. 2545 เจดคงทิวได้รับการจัดอันดับเป็นหนึ่งใน 64 โบราณวัตถุทางวัฒนธรรมที่ถูกห้ามไม่ให้นำออกจากประเทศจีนอีกด้วย
อยากจะทราบไหมฮะว่าเขาใช้อะไรเป็นเครื่องมือในการเจียระไนหยกหรือการแกะหยกนะ นี่ครับข้างหลังผมนี่คือเขาเรียกว่า carving tools นะเขาเรียกว่า flint คือเป็นหินชนิดอื่นที่อาจจะมีความแข็งกว่าหยก แล้วค่อยๆขูดขูดเป็นการลักษณะเหมือนขูดมันออกมา ค่อยๆ ลากเป็นเส้น ลากเป็นเส้นซ้ำๆซ้ำๆนะครับจนเกิดเป็น groove หรือว่าเป็นรูเป็นรอยลงไปนะครับ การทำรอยใหญ่ๆเนี่ยอาจจะง่ายกว่า แต่เหล่านี้เนี่ยคือเป็นรอยเล็กๆ เหมือนเป็น hairline นะ เป็นเส้นผมเล็กๆนะครับ ใช้เวลาแกะนานมาก บอกได้เลยว่าแต่ละชิ้นเนี่ยพูดกันเป็นหลายๆ ปีเผลอๆอาจจะเป็น 10 ปีเลยก็ได้ ตั้งแต่การจะต้องมาเจาะนะครับ การมาขึ้นรูปแล้วก็การใส่ลวดลายลงไปนะครับ การที่เราจะเข้าใจเรื่องราวของหยกนะครับ เราต้องย้อนกลับไปในอดีต และที่นี่คือแหล่งวัฒนธรรมอันดับต้นๆเลยนะ ถ้าพูดถึงเรื่องราวของหยกนะครับ วัฒนธรรมเหลียงชูนะครับ ถือว่ามีการใช้หยกมานานความเชื่อของพระเจ้าของเขานั่นเองนะครับเหลียงชูเป็นวัฒนธรรมที่มีความน่าสนใจอย่างยิ่งนะครับ อยากให้พี่น้องชาวไทยได้ติดตาม ใครชอบโดนัทหยก ใครชอบบีดิสหยก ผมมีบีดิสแจก 10 ชิ้นสำหรับท่านที่แชร์โพสต์นี้นะครับออกไปให้ไกลที่สุดนะครับ ให้คนที่อยากรู้เรื่องหยก อยากจะประติดประต่อเรื่องราวของหยกนะครับ ได้เข้าใจหยกมากขึ้นนะครับ และนี่คือสิ่งที่เราอยากจะถ่ายทอด แล้วก็อยากให้พี่ๆได้เข้าใจแล้วก็ได้มี appreciation มีความรักหยกมากขึ้นนะครับ ผ่านจากเรื่องราวของประวัติศาสตร์ แล้วก็เรื่องราวของคนในอดีตนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันและเราเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ